ตอนนี้นะคะก็คือใช้บริการ Grab Car ค่ะ ก็คือให้จ้างเขามาส่งแถวแถววัดจะมาทำบุญนะคะเผอิญว่า เห็น เห็นคนขับอะค่ะ ที่ที่หน้ากระเป๋าใส่เงินเขาอะ มีเลขสี่สองแปดเก้าด้วยนะคะ
น้องเขาขอดูเอาให้ดูนะคะ
<laughs> ดูดูเห็นไหมคะ อันนี้อันไหนไหนขอพี่ช่วยดูช่วยอ้าให้หน่อยได้ไหมอะอยากอยากรู้ว่าอันนี้มันเป็นกระเป๋าอะไร
อ๋อ มันเป็นกระเป๋าใส่เงินทอนนะคะ มันจะเป็นแบงค์ยี่สิบอะค่ะ แล้วก็แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแล้ว เหรอแล้วแล้วแล้วนี่ทำไมถึงได้เอาเอาเลขสี่สองแปดเก้ามาแปะอะคะ
อ๋อ เคยตามอาจารย์นิติกฤตย์อะค่ะ แกบอกว่าถ้าเราทำมาหากินอะไรอะให้เอาเลขเนี้ยไปแปะไว้หน้ากระเป๋าใส่ตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ประมาณว่าเหมือนเป็นเลขนำโชคใช่ไหม
แล้ว ใช่ แล้วมันจะเงินดีเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเงินดีจริงไหมคะพี่
เงินดีจริงค่ะนี่แบงค์ห้าสิบเห็นไหมคะเยอะไหมคะ
อ๋อ <laughs> คือคือมันเห็นความแตกต่างไหมล่ะ
นี่นี่ดูแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบ เห็นค่ะ คือรู้เลยว่า เอ้ยลูกค้าเรียกเยอะ
อ๋อเรียกเรียกเยอะขึ้น
ลูกลูกค้าเรียกเยอะแล้วเจอแต่ลูกค้าดีๆด้วยนะ
อ๋อหมายถึงว่ามีติ๊บต๊บอะไรไหม
น่ารัก มีมีบางทีแบบไปส่งนี่นี่นี่เดี๋ยวอวดเดี๋ยวอวด มีแบงค์ดอนมีมีเงินหยวนด้วย นี่
อ๋อนี่คือลูกค้าต่างชาติให้มาโอ้ย
มีเงินต่างชาติทิป ทิปดีมาก พอตั้งแต่แปะไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปอ่ะ
อ๋อนี่คือเงินทิป
ได้ได้ใช่ใช่ค่ะ นี่คือเงินทิปเงินต่างชาติที่แบบว่าพอไปถึงแล้วแบบเขา
โอเค แสดงว่า
เขาจ่ายเป็นบัตรเครดิตผ่าน GrabPay อ่ะแล้วแล้วเขา
อ่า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 
แล้วเขาแบบเหมือนไม่มีเงินไทยเหลืออ่ะเขาก็ให้เป็นเงินบ้านเขามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคอุ้ยดีเนาะ
เออ ดีดีมาก จริงๆด้านหน้า ด้านหน้าพี่ก็มีแปะสี่สองแปดเก้านะ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวขอเข้าออกไปถ่ายนะอุ้ยตายแล้วฝนเริ่มตกขอก็อยากอยากเห็นอยากเห็นขอแอบถ่ายได้ไหม
เอาเอาได้ค่ะตรงนี้จอดได้อยู่ ถ่ายได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบไปถ่ายดูที่หน้ารถพี่เขาหน่อยเพราะเขาบอกว่าหน้ารถเขามีแปะสติกเกอร์สี่สองแปดเก้าด้วยนะคะอยากรู้ว่าแปะไว้มุมไหนอ๋อเห็นแล้วนี่นี่นี่คือรถหน้ารถนะคะเขาแปะไว้ตรงนี้ค่ะด้านด้านด้านคนขับมีเลขสี่สองแปดเก้าด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ คุณพี่คนนี้เหมือนจะเลื่อมใสใน ในหลักวิชาอันนี้มาก แต่ว่าแค่นี้ก่อนละกันนะคะฝนตกค่ะ